สนามม้านางเลิ้งในปัจจุบันค่ะ วัดเบญจมบพิตร เบื้องหน้าคือวัดราชนัดดา และนี่คือหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จัดนิทรรศการภาพเขียนสวยๆให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้แหม่มลดามาเข้าร่วมประชุมในฐานะสมาชิกของชมรมศิลปินอิสระ 96 ค่ะ เราจะมีการเตรียมจัดงานแสดงนิทรรศการภาพเขียนนะคะ ประมาณเดือนมีนาคมของปี 2567 ค่ะ บริเวณห้องโถงชั้นล่างของหอศิลป์นะคะ จะมีงานแสดงศิลปะของ ท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ แล้วก็ท่านศิลปินผู้มีชื่อเสียงท่านอื่นๆอีกด้วยค่ะ ชั้น 1 ถึงชั้น 4 จะมีนิทรรศการภาพเขียนให้เข้าชม แต่ว่าจะต้องซื้อบัตรเข้าชมค่ะ สำหรับนิทรรศการภาพเขียนของชมรมศิลปินอิสระ 96 นะคะ จะจัดขึ้นใน ปี 2567 นะคะ เป็นครั้งที่ 25 ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายภาพเขียน จะนำเข้าไปบำรุงสภากาชาดไทยค่ะ ทั้งศิลปินผู้วาดเองหรือผู้ที่สนับสนุนซื้อภาพนะคะ ก็ถือได้ว่าได้ทำบุญทำกุศลร่วมกันค่ะ แหม่มลดาเองรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงนิทรรศการด้วยค่ะ การประชุมก็เป็นไปอย่างรวดเร็วและก็รวบรัดนะคะ หลังจากประชุมแล้วแหม่มลดาก็มีโอกาสได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับหอศิลป์ ร้านนี้ชื่อว่าร้านบ้านผ่านฟ้าค่ะ บ้านเก่าแก่หลังนี้เป็นของหลวงพิเทศพาณิชย์ สยามพิชิตศึก หรือชื่อเดิมว่านายตันกิมเจง ซึ่งเป็นชาวจีนที่เกิดในเมืองมะละกา และเป็นคนในบังคับของอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงชุบเลี้ยง มาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก ต่อมาได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นกงสุลประจำสิงคโปร์ และได้อวยยศเป็นพระพิเทศพาณิชย์สยามพิชิตศึก บ้านผ่านฟ้าตั้งอยู่ริมคลอง ภายในยังคงรักษา สภาพเอาไว้เหมือนเดิมในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง หรือข้าวของเครื่องใช้ในสมัยอดีต รวมทั้งภาพเขียนสวยๆ ที่มีประดับตามฝาผนังของห้องอาหารด้วยค่ะ บริเวณด้านหน้าของร้านนะคะ มีการก่อสร้างอยู่นะคะ เจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าหากว่ามีนักท่องเที่ยวฝรั่งมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ บริเวณส่วนด้านหลังที่กำลังปรับปรุงนะคะ ส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่ติดกับคลองนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำคืนเนี่ยก็จะมีวิวมีธรรมชาติที่สวยงามมากค่ะ ร้านบ้านผ่านฟ้านอกจากมีอาหารไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารพิเศษเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ชามนี้ราคา 80 บาทค่ะ ก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ เครื่องแน่นๆกันเลยค่ะ MamLada สั่งบะหมี่ต้มยำกุ้งนะคะ ราคา 150 บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าให้กุ้งตัวโตๆนะคะ 3 ตัวค่ะ ต้มยำกุ้งไม่เผ็ดมากนะคะ แต่รสชาติอร่อย แซ่บมากเลยค่ะ เส้นเหนียวหนึบพอดีค่ะ ส่วนของหวานก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ จานละ 120 บาทค่ะ ส่วนโรตีแกงเขียวหวานไก่ซื้อกลับบ้าน ชิมเรียบร้อยแล้วขอบอกว่าอร่อยมากค่ะ ทานอาหารเสร็จนะคะ MamLada ก็ไปเดินย่อยอาหารที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ไปดูเขาตั้งต้นคริสต์มาสประดับไฟนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยการเดินช้อปปิ้งนิดหน่อยค่ะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ผู้คนก็คึกคักนะคะ ร้านค้าร้านเสื้อผ้าก็เซลล์กันกระหน่ำ แต่ไม่ใช่ summer sale นะคะ MamLada ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอาไว้นะคะ แล้วก็เดินออกไปตรงบริเวณด้านหน้าของลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เขาก็จะมีการตกแต่งไฟนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เป็นประจำทุกปีค่ะ ก็เก็บภาพแล้วก็บรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้MamLada ด้วยค่ะ MamLada ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีสมหวัง รวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ